นี่คือฟุตบอลถ้วยนัดชิงครับแฟนบอลสร้างบรรยากาศได้เร้าใจมากผู้เล่นเองก็ต้องการคว้าแชมป์ รวมทั้งผู้บรรยายด้วยนะครับก็ตื่นเต้นเหลือเกิน
ใช่ครับ พวกเราสนุกกับการบรรยายนะครับคุณอดิศร ผมต้องบอกว่านี่คือเกมที่ทุกคนอยากมีส่วนร่วมอย่างแน่นอน
เล่นได้แกร่งจริงๆครับกองหลังแย่งบอลได้ครับ อันเดรส อิเนสตา ทำได้ดีมากๆเลยนะครับหลีกเลี่ยงการโดนสไลด์ออสการ์ ชาบี อลอนโซ เซคิโอ บอลเคลื่อนไปข้างหน้าได้ดี เล่นได้ดีครับต้องยื้อเอาไว้ครับตอนนี้นั่นแหละผู้ตัดสินให้ฟรีคิก ว้าไว้ได้ดีนะครับสำหรับผู้รักษาประตูครับจังหวะใช้มือ ซาเบีย เอนันเดส ทันเวลาพอดีครับจังหวะตัดบอล เนมา ดูเหมือนจะสูงเกินไปนะครับ แต่ว่าก็เป็นบอลที่เกิดผลครับไปยังเพื่อนร่วมทีม เสียบอลไปนะครับโอ้โหแต่ก็ได้คืนกลับมาแล้วครับ เล่นกันได้ดีครับไปยังพื้นที่ว่างครับ เป็นฟรีคิกแน่นอนครับผู้ตัดสินบอกว่าจงใจที่จะเล่นจังหวะนี้ แล้วน่าจะให้ใบเหลืองด้วยครับอ้าวนักเตะตัวหลักโดนเหลืองซะแล้ว
ถ้าไม่ใช่ตัวหลักของทีมอาจโดนเปลี่ยนตัวออกไปแล้ว
เอาน่าจะผ่านไม่ได้นะครับ ยังเล่นต่อครับ พยายามบอลเล่ครับโอ้โหไม่เข้ากรอบนะครับ
ใช่เลยครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาคิดอะไรอยู่ในตอนยิง
มีทางให้ผ่านบอลมากกว่าหนึ่งทางนะครับข้ามกองหลังแล้วก็พบกับเพื่อนร่วมทีม ชาบี้ เป็นฟรีคิกแน่นอนนะครับผู้ตัดสินแสดงปฏิกิริยาชัดเจน ใบเหลืองสำหรับตัวเก่งของทีมครับ
ผมเห็นผู้จัดการทีมบอกกับเขาที่ข้างสนามว่าใจเย็นๆ
เขาออกนอกสนามไปแล้วนะครับแต่ผมคิดว่าเขาน่าจะกลับมาหลังพักดูอาการสักครู่
ใช่แล้วครับเราไม่แน่ใจว่าหนักแค่ไหนหวังว่าเขาคงจะกลับมาลงสนามได้
เออผมคิดว่าเขาจะต้องออกแล้วครับเพราะว่าโดนใบเหลืองมาก่อนหน้านี้ครับ ครับ เสียบอลไปนะครับโอ้โหแต่ก็ได้คืนกลับมาแล้วครับอันเดรส อิเนสตา และก็จะเป็นลูกนิ่งนะครับ ผู้ตัดสินไม่ล้วงกระเป๋านะครับแค่เดินไปคุยกับนักเตะ
ใช่แล้วครับเขาต้องระวังตัวให้มากนะครับ
เขาเตรียมวิ่งกลับลงสนามครับหลังจากพักปฐมพยาบาลก็ไม่เจ็บหนักเท่าไหร่
ใช่แล้วครับ ถ้าผู้ตัดสินเห็นก็คงส่งสัญญาณให้กลับไปเล่นต่อ
ข่าวดีครับกลับมาลงสนามได้แล้ว
ใช่เลยครับพวกเขาน่าจะลองให้วิ่งดูอีกสัก สี่ห้า นาทีดูว่าไหวหรือเปล่า
เนเกรโด มีสองประเด็นเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าผู้ตัดสินจะให้ฟรีคิกหรือไม่หรือว่าผู้ตัดสินจะให้ใบเหลืองหรือเปล่าเขาได้ใบเหลืองติดตัวตั้งแต่ต้นเกม
เขาต้องระวังนะครับทุกครั้งที่เข้าปะทะต้องทำให้มันขาวสะอาด
เอาละครับถึงช่วงพักครึ่งเวลาแล้วนะครับคุณวิรศักดิ์ครับเป็นยังไงบ้างครับเกมนี้ต้องบอกว่าครึ่งแรกนั้นพิเศษสุดๆเลยนะครับคุณวิรศักดิ์ยิงประตูกันมากครับแต่ยังไม่ได้สักลูก
ใช่ครับถ้าคุณยิงไม่เข้ากรอบโอกาสได้ประตูก็จะไม่เกิดขึ้น
เขาซัดได้ เราก็พูดกันว่าประตูนั้นสามารถเปลี่ยนเกมได้ครับตอนนี้ได้ประตูแล้วหนึ่งลูกครับต้องดูว่า เสียงนกหวีดดังขึ้นครับ และผู้ตัดสิน วิ่งเข้าไปแล้วใบเหลืองครับมีโอกาสโดนเหลืองที่สองได้และถ้างั้นต้องโดนไล่ออกสำหรับตัวหลักของพวกเขานะครับคุณเวศักดิ์
เขาต้องควบคุมตัวเองมากขึ้นนะครับคุณอดิศร เขาหัวเสียง่ายไปหน่อย
ออสการ์ กองหลังช่วยเอาไว้นะครับหลังจากที่โดนเกมรุกบุกเข้ามา เซคิโอ แย่งบอลหนักหน่วงมากครับจังหวะนี้อย่างน้อยก็หยุดคู่แข่งได้ชาบีอลอนโซ เนเกรโด ลามิเลสนั่นแหละครับเขาก็ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะครับแล้วก็ยังเสียความมั่นใจอีกด้วยครับ
ผมอยากเห็นนักเตะเล่นเข้าฟอร์มของตัวเองครับเพราะว่านักเตะก็ต้องทุ่มเทให้มากๆ
ลามิเลสออสการ์ แย่งบอลคืนมาได้ครับหลังจากตัดบอลได้ เนเกรโด เปโดร ตัดง่ายๆเลยครับจังหวะนี้เออผ่านบอลไม่แม่นเลยนะครับผ่านไม่ดีเลย ง่ายมากครับให้ผู้รักษาประตูเตะ ออสการ์ เนย์มาร์ เขาซัดอย่างเต็มแรงนะทำดีมากครับผู้รักษาประตู
Damas y caballeros, les informamos que los baños del ala este del estadio no están abiertos en este momento.
เขาได้ครองบอลครับแต่ก็ไม่ได้มากไปกว่านี้อีกแล้ว
No están abiertos en este momento.
เจลาร์ด ปิเก้ เซคิโอ บุสเกต
Sentimos las molestias.
เปโดร โรดริเกส เนเกรโด ออสการ์ เข้ามาเผชิญหน้าครับแล้วตัดบอลได้ เนเกรโด เหลือเจ็ดนาทีแม่นมากจริงๆครับ ตำแหน่งดีแล้วนะครับ คือสะดุดจังหวะนี้เกือบล้มนะครับแต่ว่าก็ยังไปได้เล่นเกมรุกพยายามนะครับที่จะโจมตีแต่สุดท้ายแล้วกองหลังก็จัดการเอาไว้ได้ไม่ยากครับ เนย์มาร์ อุรุกวัยขึ้นนำแล้วนะครับแม้ว่านำไม่ห่างแต่ก็คาดว่าน่าจะชนะเกมนี้นะครับคุณเวศักดิ์
ใช่แล้วครับ แต่ว่าคุณต้องมีสมาธิแบบนี้ไปตลอดทั้งเกม จนกว่าผู้ตัดสินจะเป่าหมดเวลานะครับ
นี่คือผู้เล่นกำลังสำคัญของทีมเป็นตัวทำประตูนะครับแต่ว่าโดนใบเหลือง
ใช่แล้วครับ นี่อาจส่งผลต่อการเล่นของเขาซะแล้ว
โอ้โหต้องเล่นอีกห้านาทีครับยังไม่จบครับ การตัดบอลของชาบีโอ้หน้าการเขาให้ได้ลูกนิ่งครับ มาเซโล เขาเห็นแล้วนะครับว่าจังหวะผ่านนั้นไปไหนครับแล้วก็แย่งบอลได้ป้องกันได้ยอดเยี่ยมครับโอ้โหขาวสะอาดจริงๆครับ
ป้องกัน
ช่วงเวลาของบราซิลนั้นมาถึงแล้วนะครับบราซิลคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกที่ตัวเองเป็นเจ้าภาพครับ
เหลือเชื่อจริงๆครับ ไม่คิดว่าพวกเขาจะทำได้ แต่ก็เป็นไปได้นะครับในโลกของฟุตบอล
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาโดยตลอดครับสำหรับฟุตบอลโลกที่บราซิลครับยิ่งใหญ่เหลือเกิน วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับเราสองคนและทีมงาน FIFA ออนไลน์ลาคุณผู้ชมและฟุตบอลโลกที่บราซิลไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ